ดอกอันนี้นี่เนาะ พี่เอก พี่เอกมาเบิ่งนี่ไวๆ
ได้
อันนี้ดอกอันนี้หลายหลายพี่เอกมันเป็น ดอกใบหนาดวันนี้นะ
อ๋อ ใช่ดอกใบหนาดพี่ตัดลงมันจะปลิวเข้าบ้าน
มันปลิวเข้าเฮือนหมดเลยพี่เอกเฮ็ดแนวใดนี่
เอ้า
เผาได้บ่
ไม่เผามันก็จะลามเลยเนาะ เอาน้ำมาลดมันเพราะว่าพี่ถ้าไว้บนต้นมันปลิวสูงไงพี่ก็เลยตัดลงมา
เบิ่งแม่ต้นนี้มันแฮ่งปลิวดีนี่นะ
อ่า
ดอกบักหลายนึง
แต่พอตัดแล้วลงมา ดันดอกมันแตกออกมาเป็นดอกเป็นดอกเนี่ยดูสิ นี่
ย่างไปนี่นะมันติดส้มพร้อม
อ่า มันเหมือนไอ้นุ่นเลย แต่ถ้ามันอยู่บนต้นมันจะไม่บานขนาดนี้นะ
มันปลิวเข้าเฮือนสะพอกวนเฮือนแต่ละมื้อมีแต่อัน
ใช่
ขาวๆน้อยๆเดี๋ยวนี้นะ
อืม
แม่นมาจากดอกอันนี้นี่เนาะ
ใช่ดอก หนาดใบหนาด อืม
ใบหนาดอยู่บ้านอยู่เฮือนเฮานี่ก็ขึ้นหลายเด้อพี่เอกจะเบิ่งไหมมีแต่ต้นสูงๆนี่ยังบ่ทันได้ตัดซ้ำ
เยอะ เดี๋ยวจะตัดออกอยู่เพราะว่าปล่อย ไว้สักต้นสองต้นไว้เป็นแนว เพราะว่าคนเขามาขอบ่อยไง เราไม่ค่อยได้ใช้หรอก
อยู่
ไอ้ต้นใบหนาด
ไกลต้นอันนี้มันแห้งหลาย
นะพี่ว่าพี่จะปล่อยไว้ตรงแถวริมรั้วเพราะว่า เวลาเขาคนเขามาขอเขาก็จะได้เด็ดอยู่ริมรั้วได้ง่าย เพราะว่าเขาไม่กล้าเข้ามาในบ้าน
ริมรั้วนี่แหละก็เจ้าสิได้อันนั้นเอา
ไว้สักสองต้นสามต้นเพราะตอนนี้มันก็จะมีต้นใหญ่หนึ่งสองสามสี่ ห้าต้นอยู่ในบ้านสอง
ช่วงนี้รู้สึกว่าลมมันพัดมาทางนี้เนาะมันก็เลยเข้าเฮือนหมดดอกมันนะ
ใช่ นี่แหละช่วงเข้าเมษา เข้าเมษามันก็จะแห้ง มันก็จะเริ่มปลิวเพื่อไปขยายพันธุ์ต่อ ใบกรอบ
บ่ฮู้ว่าดอกมันก็สิขยายพันธุ์ได้เนาะ
ๆก็ดอกมันนี่แหละมัน
มันมีแก่นว่าดอกมันนี่
เม็ดเม็ดเล็ก
ใบแห้งมันก็ยังหอมพี่เอก
ๆใช่ไหม
หอมใบแห้งก็หอมอยู่เด้อยังมีกลิ่นอยู่
อืม
เออพี่เอกเมื่อวานนี้ค่อยเห็นอันมีคนมาจอดรถอยู่หน้าเฮือน กะเจ้ามาเว้าอีหยังนำเจ้า
อ๋อเขาจะมาขอใบนาด
ขอไปหน้า
ใช่แต่เขายัง
เขาเป็นอีหยัง
พี่ถามเขาอยู่เขาถามว่าใครเป็นอะไรแกบอกว่าแกได้ แก เห็นใน YouTube บอกว่าเขาบอกว่าแก้โรคหอบหืด แต่ไม่รู้ว่าแกเป็นหอบหืดหรือเปล่าเพราะว่าแก ดูแกไม่ได้ผอมไม่ได้นะแก รูปร่างบึกบึนนะแกบอกว่าจะเอาไปต้มกิน
เอ้า มีหยังใบหน้านี่ก็แก้ต้มกินแก้โรคหอบหืดได้ซั้นบ่
ใช่เพราะว่าเขาเอาไปซอย เอาใบหนาดนี่แหละไปซอย
อืม
ซอยแล้วก็ไป ผสมกับ ยาเส้นแล้วก็ไปพันสูบถ้าจะให้ดีนะมันต้องใช้ไป ตัวใบตองกล้วยตีบ ใบหนาด ไปซอยแต่ตากไว้หมาดๆแล้วก็ไปสูบเขาบอกว่ามันแก้หืด แล้วก็แก้ริดสีดวงจมูก ก็ไม่รู้นะริดสีดวงจมูกมันเป็นยังไง แก้ริดสีดวงจมูก ใบหนาดเพราะว่ามันมีน้ำมันหอมระเหยแล้ว สาวภูไทยนะ สาวภูไทยเขาจะเอาใบหนาดนี้ไปผสมใบหนาดใบมะนาวแล้วก็รากว่านสาวหลง เอาไปผสมกับ
อืม
ไอ้ น้ำหม่าข้าวรู้จักน้ำหม่าข้าวไหม
เอากันล้างข้าวอันนี้ข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็ได้ปะ
ข้าวเหนียวที่ค้างคืนเราหม่าไว้ค้างคืน
อืม อ๋อเอาน้ำหมาข้าวบ่แม่นน้ำล้างข้าว
ใช่เอาน้ำหม่าข้าว
อืม
แล้วก็เอาไปผสมกันแล้วเอาไปหมักผม
เหรอ
มันจะหอมมันจะทำให้ผมดำเพราะว่าคนภูไทยเนี่ย ผมเขาสวยนะที่เห็นจากอดีตมาเนี่ยเขาจะชอบไว้ผมยาว มีภูไทยขาวภูไทยดำที่ประเทศไทยคนภูไทยเนี่ยก็จะมีอยู่แถบอีสานก็ พวกสกลนครพนมมุกดาหารกาฬสินธุ์ อำนาจเจริญแต่เขาบอกว่าอยู่ที่กาฬสินธุ์สาวภูไทยจะเยอะ ถ้าพูดถึงว่าสาวภูไทยนี่ พวกพี่จะนึกถึงว่า คนสวยๆผมดำๆ <laughs> สมัยก่อนนะ ที่เป็นเด็ก
อืมเป็นสเปคของ หนุ่มๆเลยแม่นบ่สาวผู้ไทยงามแม่นบ่สรุป
ก็ ปัจจุบันนี้มันก็จะ อะไรนะ มีน้อยลงแล้วล่ะแต่ไม่รู้ภูไทย100%ยังมีหรือเปล่า แต่คิดว่าก็ ที่เคยเห็นนะสวย ที่เคยเห็น
พี่เองแค่นี้ค่อยนะไม่ค่อยก็อยากมักผมอยากให้ผมงามผมดำดีไม่ให้ผมแบบเรียบๆแม่หัวหย่องหมดเลย
คำล่าสังเกตไหมว่าใบหนาดต้นเล็กใบมันจะใหญ่กว่าต้นใหญ่ คำล่าลองไปเด็ดมาสัก
ไม่นะ
ใบหนึ่ง
โอ้ยไปเด็ดก่อน เอาใบนี้แหละ อึ๊บ อ่ะ
อันนี้คือต้นอันนี้เด็ดมาต้นใหญ่
ต้นเล็ก
นี่ต้นเล็ก
อันนี้คือต้นใหญ่
ลองเทียบกันดู นี่
เออมันใหญ่ก้นแท
หันมา นี่เทียบทางนี้กล้องอยู่ทางนี้นะเห็นไหมมันจะ
้ เออ
ใหญ่กว่าเขียวก็ เอาข้างกันสิถ้าไปทับมันก็มองไม่เห็นนั่นนะนั่นนะ
ให้หนูมองเห็นคนเดียว
นั่นแหละเห็นไหมมันจะใหญ่
อืมแล้วมันก็งามก่อนเนาะ
ใหญ่ พอต้นเล็กมันโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นพอ ลำต้นมันออกเริ่มออกสีน้ำตาลใบมันก็จะเล็กแบบนี้แหละมันจะไม่ใหญ่เหมือนเดิม
อืม แสดงว่ามันต้องเลี้ยงลำต้นนะใบมันก็เลยน้อยโดยไปน้อยไปโดยปริยายเลย
แล้วมีคนมาขอพันธุ์ใบหนาดของพี่ไปเขาขุดไป เขาบอกว่าปลูกไม่ค่อยเกิดคนเขาก็บอกว่า อะไรสงสัยมันหวงลูก
อืม
แต่ไม่รู้จริงหรือเปล่าใบหนาดนี้มัน เคยได้ยินตำนานแม่นาคพระโขนงไหม
เป็นยังไง
เอ้าหนังแม่นาคพระโขนงรู้จักแม่นาคพระโขนงไหม
ก็เคยได้ยินแต่ว่าไม่เกี่ยวกับใบหนาด
ผี ใบหนาดนี้เขามันจะในหนังอ่ะ คือเหมือนเขาจะผูกเชื่อมโยงใบหนาดกับเรื่องใบหนาดไล่ผีกันผี
อืม
แล้วพี่ก็เลยไปอ่านในหนังสือของนี่แหละของ โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร หนังสือนี้ดีมากเลยเกี่ยวกับสมุนไพรเพราะว่าโรงพยาบาลนี้เกี่ยวกับสมุนไพรทั้งนั้นเลยสมุนไพรไทยเขาบอกว่าใบหนาดมันจะมีน้ำมันหอมระเหยแล้วก็
อืม
มันแก้วินเวียนหน้ามืดตาลาย เขาก็เลยมาเชื่อมโยงว่าเวลาคนหน้ามืดตาลายเห็นคือตามองอะไรไม่ค่อยเห็นใช่ไหมล่ะเห็นใบไม้ไหววืบๆก็คิดว่าเป็นผีสมัยก่อนพอเข้าไปใกล้ใบหนาดมันจะมีน้ำมันหอมระเหยออกมา
อืม
มันแก้วินเวียน ก็เลยตาใสก็เลยมองเห็น <laughs> มองเห็น <laughs> มองเห็นอะไรไม่ไหว ก็เลยเขาก็เลยบอกว่าน่าจะเป็นกุศโลบายของคนโบราณ
อืม
อยากให้ปลูกใบหนาดไว้เพราะว่ามันมีสรรพคุณเป็นยา
อืม
อาจจะไม่ใช่ไล่ผีไล่เผลออะไรหรอกก็เป็นเพียงแต่เอา
เออเป็นยาที่
ไอ้เรื่องของสมุนไพรมาผูกกับเรื่องเล่า
อืม
ให้คนจำง่าย
อืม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 
ใบหนาด แล้วที่ประเทศมาเลเซียเขาก็เอาตัวสกัดน้ำมันจากใบหนาดเอาไปผสมในโลชั่น
อืม
ป้องกันพวกปวดข้อรูมาตอย
โอ้
คล้ายๆกับพวกเกาต์
คือสิแพงเนาะเพราะมันสิต้องซึมเข้าข้อแม่นบ่
ฟิลิปปินส์เนี่ยเขาก็เอาไปต้มกินขับนิ่วในไตนะเพราะว่ามันมีฤทธิ์ของการขับปัสสาวะ
อืม
นี่พี่เสียดายนะว่าคนไทยเรา สมุนไพรเยอะมากเลย ถ้าใช้เป็นใช้ถูกนะพี่ว่า ก็จะลดการกินยาเคมี
อืม อื ม แต่ว่าสมัยนี้นี่ทุกบ้านอาจจะบ่ได้มีใบหนาด
ก็คงไม่มีเพราะว่าเขามาขอพี่ประจำ
อันนี้ถือว่าเป็นยาสามัญประจำบ้านเลยนะไม่ใช่บ้านเรานะหมู่บ้านเลย
ใช่ อืม ที่พี่ถามนะเวลาเขามาขอพี่ก็ถามว่า ขอไปทำอะไรเขาก็จะบอกว่าหลานถูก รถล้มถูกรถไปชนกันล้มส่วนมากก็จะ เกี่ยวกับพวกฟกช้ำดำเขียว
อืม
เขามาไปแล้วก็นี่แหละวันนั้นมีผู้หญิงแกบอกว่าแกเป็นผื่น มีเม็ดเม็ดขึ้นตามตัวแล้วมันคัน
อืม อืม
แกบอกว่าแกตอนนั้นแกมาจะมาขอแกบอกว่าพี่ไม่อยู่บ้านแกก็เลยลองเด็ดที่อยู่ ริมรั้วไปกำมือนึงแกไปต้มกินแกบอกว่ามันยุบ
เออเออ
แล้ววันหลังแกมาเจอพี่แกก็เลยมาขอแกก็เลยเล่าประสบการณ์ ให้พี่ฟังพี่ก็เลยเออมันก็ตรงกับตำราที่เราเรียนมา แล้ววันที่คำล่าถามเมื่อกี้ที่ผู้ชายคนนั้นแกมา
อืมอืม
ถามแกก็บอกว่าหืดเออในตำราเรียนมันก็มีบอกว่าแก้หืด พวกหลอดลมอักเสบ
อืม อืม
เออมันก็ มันก็สอดคล้องกัน คือ
อืม
เป็นเขาเรียกว่า วิทยาศาสตร์เชิงประจักษ์ ก็คือวิทยาศาสตร์แบบที่ว่าใช้จริง
อืมอืม
ไม่ได้ไปผ่านในห้องทดลอง
มันก็มีสรรพคุณทางยาหลายเนาะใบหน้านี้เนาะ ค่อยเลยฮู้แต่อันต้องห่มยา
นี่เดี๋ยว ถ้าคำล่ามีลูกคลอดลูกพี่จะต้มให้แช่ให้อาบ กับลูกเล็ก
ลูกเล็กจะไม่ร้อนเหรออ๋อร้อนจังเลย
<laughs> เพราะว่า ไม่เพราะว่าเขาบอกว่า เวลาแม่ลูกอ่อนคลอดลูกใหม่นี้เลือดจะเสีย เลือดจะเสียเขาก็จะต้มใบหนาดใส่น้ำ
อืม
ใส่กะละมังใหญ่ๆแล้วก็ให้แม่ลูกอ่อน กินน้ำตัวนี้มันจะไปช่วยกระตุ้นการไหลเวียน
อืม
เลือด ขับเลือดเสียขับประจำเดือนแล้วก็ เอาน้ำตัวนี้ก็คือไม่ได้เป็นน้ำร้อนหรอกก็ให้มันอุ่นๆเอาเด็กน้อย ที่คลอดใหม่มาแช่ด้วย
อืม
มันก็จะป้องกันผดผื่นแล้วก็ทำให้เลือดไหลเวียนดีเพราะว่าเด็กเด็กเนี่ยพอเกิดมายิ่งถ้าหน้าร้อนนะเขานอนบางทีก็จะถูกผ้าอ้อมกัดแพมเพิร์สกัด
อืม
มันก็จะเกิดการระคายเคือง
อืม
นี่ใบหนาดมีน้ำมันหอมระเหยมันก็จะลดการอักเสบ ได้ดี ฟังสรรพคุณเยอะไหม
เยอะ แต่ว่าน้ำมันหอมระเหยมันต้องรีดเอาหลายปานใดวะเนาะ บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นคือน้ำมันทอดปลาไหม
ลองขยี้ดมสิ ไม่ลองขยี้ดมสิ เป็นยังไงกลิ่
มันก็กลิ่นหอม
นเฉพาะเลยนะ
อืม
เพราะว่าในนี้มันจะมีไอสารตัวหนึ่งคล้ายกับการบูรกับพิมเสน ประเทศจีนเขาปลูกสกัดเลยนะ สกัดเอาการบูรกับพิมเสนธรรมชาติ เดี๋ยวเสียงรถขออภัยครับ เดี๋ยวพูดอีกทีหนึ่งประเทศจีนเขาปลูกเพื่อสกัดการบูรกับพิมเสนธรรมชาติ
อืม
การบูรกับพิมเสนธรรมชาตินี่เดี๋ยวนี้มันหาได้ยากมากส่วนมากก็จะเป็นพิมเสนกับการบูรสังเคราะห์ ที่เขาเอามาผสมในพวกยาดมที่เรามาสูดดมกันพวก น้ำมันหอมระเหยมันเป็นอะไรเขาเรียกว่าอโรมาเทอราปีทำให้ผ่อนคลายคำล่าหาวสองครั้งแล้ว
ผ่อนคลายแต่มาเห็นดอกมันนี่นะมันปลิวเข้าเฮือนแล้วหงุดหงิด
ปิดประตูปิดหน้าต่าง
ปิดแล้วแต่มันก็เราก็ต้องเปิดประตูรับลมไง รับอากาศอย่างนี้ นั่นแหละ
พี่ว่าจะพูดอะไรอีกพี่ก็จำไม่ได้แล้วปวด แล้วก็มี ก็แชร์ความรู้นะบางทีหลายคน อาจจะ เห็นต้นหนาดอยู่แต่ก็อาจจะไม่รู้ว่าจะเอาไปใช้ยังไงวิธีใช้นะครับ เราก็ถ้าเรามีตาชั่งเราเอาใบหนาดไปถ้าเราได้10 กรัม เราใส่น้ำเพิ่มอีก10 เท่าก็คือน้ำ100 มิลลิลิตร10 เท่า ถ้าเราเอาใบหนาดไป50
อืม
กรัมเราก็เติมน้ำ500 มิลลิลิตรต้มให้เดือด แล้วก็เอามากิน เอามากินก็ แก้พวก ทำให้แบบร่างกาย เลือดลมไหลเวียนดี อันนี้ผู้หญิงนี่กินดีนะ เพราะว่าเกี่ยวกับเลือดลมขับประจำเดือน
เนาะ
ใช่ขับประจำเดือน
ช่วยขับ
ใช่ งวดหน้าก็ไม่ต้องใช้ไผ่เพราะว่าไผ่มันจะแรง
เดี๋ยว อ่า
ก็ใช้ตัวนี้แหละต้ม
ปกติซื้อแต่ยาเม็ดมากินเดี๋ยวต้องลองต้มใบหนาดกินช่วงเป็น ฤดูแล้ว
ลองดูเพราะว่ามันขับน้ำคาวปลาด้วย ใบหนาดแล้วก็เขาเวลาเขาเอาไป ย่างที่ภาคอีสานมันก็จะมีย่างนะ ย่างคนเอาใบหนาดไปรองที่เตียงใบหนาดใบเป้าหรือสมุนไพรตัวอื่นเอาใบมันมาลองแล้วก็เอาเสื่อปูทับ
แม่ลูกอ่อนก็ทำอย่างนี้เนาะ
แล้วก่อไฟ มีทั้งอาบแช่
อืม
อบ ประคบ ได้หมด พวกนี้
สรรพคุณมากมาย
สรรพคุณมากมายใบหนาด
มากมายก่ายกอง
เดี๋ยวเราก็ แชร์ประสบการณ์และแบ่งปันความรู้ประมาณนี้แหละเดี๋ยวโอกาสหน้าก็หาเรื่องสมุนไพรอื่น มาเล่าให้ FC ฟังให้เป็นประโยชน์ก็เป็นการสืบสาน หรืออนุรักษ์ สมุนไพรไทยการใช้ตั้งแต่โบราณเพื่อไม่ให้มันสูญหาย ไป ก็ เราก็ถนัดเรื่องนี้ ก็จะเล่าเรื่องนี้
สุดยอดดีมาก
คำล่าก็ พี่เล่าไปคำล่าก็จำด้วยจะได้ความรู้ไปด้วยนะ
หนูเหรอหนูอยากจัดการไอ้นี่ก่อนมันปลิวเข้าบ้าน
เพราะ ว่าเวลาปกติพี่ก็ไม่เล่าให้ฟัง
ค่ะ
ก็จะมาเล่านี้ได้ฟังกับ FC ไปเลยก็จำไว้ว่ามันมีประโยชน์แบบนี้เผื่อวันข้างหน้า ได้ใช้เองหรือแนะนำคนอื่นใช้อย่างนี้เพราะว่าของพวกนี้มันถ้าเราไปต้ม เราไม่ได้สกัดเข้มข้น อันตรายมันจะ ไม่ได้ก่ออันตรายมากมายอะไรเพราะปกติเรากินเราอะไรแล้วก็ไม่เกิน3 วัน 5 วัน
พี่เอกต้องให้หนูทดลองก่อนสิ พี่เอกต้อง
ไม่ต้องทดลองใช้เลย
<laughs> ต้องทำไม่พี่เอกต้องทำยาให้หนูกิน
คือเราก็
<laughs> ด้วย
ไม่ต้องไปทำเป็นยาสำเร็จรูปอะไรมากเราก็เอาแค่ใบไปล้างให้ทำความสะอาด
อืม
ใส่หม้อต้มเลยแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็จะเป็นฤดูแล้วพี่เอกต้อง เอาไปต้มให้หนูกินก่อนเดี๋ยวได้ผลยังไงเดี๋ยวหนูมาบอก FC อีกครั้งหนึ่ง
โอเคปิดคลิปเลย
ค่ะ
รบกวนพี่ๆ FC ไปนานละ
สำหรับพี่ๆคนใดที่อยู่อุดรธานีก็สามารถมาเอาใบหนาดที่บ้านหัวหน้าได้เด้อ
ไม่ห่วงไม่ห่วงใครมาขอก็ให้
ไม่หวงจริงเหรอ
ใช่
อ้าวคิดว่าจะไม่เอาแล้วนะเนี่ย
ไม่ใครมาเอาก็ได้เพราะว่าที่พี่ปลูกไว้ริมรั้วกับนอกรั้วน่ะก็เพื่อให้คนอื่นเขามาเอาด้วยเพราะว่า
<laughs> อืม
ที่อื่นเขาไม่ปลูกนะในหมู่บ้าน
จริงถ้ามาเอาที่นี่ก็นี่ได้มาเจอกับหัวหน้าแล้วก็
มาเอาเลย
เอาใบหนาดไปใช้แต่ถ้าว่า ไม่ได้มาเอาที่นี่ถ้าว่าสั่งออนไลน์นี่ออนไลน์ก็เห็นว่ามีขายนะแต่ว่ามันก็6-7ใบ20หรอหรือ50ประมาณนี้
ถ้าใครอยากได้ใบสดก็ ช่วยจ่ายค่าบรรจุภัณฑ์กับค่าส่งก็ได้
อืม
ถ้าเราได้ไปตลาดเราจะ
ส่งไปให้
ไปส่งให้พี่เคยส่งให้นะเพราะนานแล้วเคยส่งให้คนเขาขอ
ค่ะ เนาะ
ก็เลยส่งไปให้อย่างนี้แต่เราถ้าส่งหลายคนเราก็ไม่ไหวละค่าส่งค่าเดินทางออกไปส่ง
อืม อืมจริง
อันนี้ก็
ค่าพัสดุ
ค่าใบหนาดไม่คิดก็
อืม
เพราะค่ากล่องค่าอะไรนั่นแหละ
ก็ค่อนข้างเยอะนะมันขึ้นเป็นต้น
ไม่ห่วง ถ้าสะดวกก็มาเอาได้เพราะว่าที่บ้านพี่ มีแต่ปลูกสมุนไพรพี่ว่าไม่น่าจะต่ำกว่า30ชนิดนะ ในนี้ มองดูเหมือนไม่ค่อยมีแต่พี่ว่ามันไม่ต่ำกว่า30ชนิดข้างบ้านก็มี
เยอะอยู่ ก็สำหรับคลิปนี้น้องก็ขอลาพี่ๆ FC ไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับความรู้ที่พี่เอกจะนำมาบอก
ครับ
<laughs> ดูเรื่องสุขภาพ
ครับขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับดูแลสุขภาพตั้งแต่เนิ่นๆนะครับก่อนที่จะป่วยจริงก็ดูแล ไว้ก็ขอบคุณ
ลาพี่ๆไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สบายดีจ้า
ครับสวัสดีครับ